ให้รีบขึ้นตาม การช่วยฟื้นคืนชีพคืออะไรนะครับ ก็มีอยู่แค่สอง wording มีสาม wording ครับ ตัวท้าย resuscitate คำย่อของคำว่า CPR Cardio Pulmonary Resuscitation Cardio คือหัวใจ Pulmonary คือการหายใจ Resuscitation คือคือการกู้ เรากู้อยู่สองอย่าง กู้หายใจกับกู้หัวใจ เมื่อเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ อาการที่แสดงก็คือ weak หนึ่งข้างหรือ weak สองข้าง แล้วแต่ว่าจะตีบฝั่งไหน สมมติตีบสองฝั่งก็ weak สองข้าง ตีบฝั่งเดียวก็ weak ข้างเดียวนะครับ ชัดๆก็คือ weak แขนขาอ่อนข้างอ่อนแรงนะครับ ตื่นขึ้นมาปุ๊บแขนตก ยกไม่ขึ้น โอ้ไปเลยครับโรงพยาบาล อันที่สองที่ต้องไปเร็วขึ้น ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ท่านจะแสดงอาการอะไรก็ตาม แต่ถ้าเมื่อท่านแสดงอาการดังนี้ มันใช่ครับ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ท่านต้องไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เร็วกว่า เก้าสิบ นาที อาการดังกล่าวคือ เจ็บแน่นหน้าอก มันก็เหมือนแน่นหน้าอก เหมือนมีอะไรหนักๆมาทับ หายใจเข้าไม่สะดวก หายใจออกไม่สะดวก มีอาการเหงื่อแตกตัวเย็นเหมือนยางตายจะออก และท่านไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรได้ในขณะที่ท่านมีอาการ มีสามอย่าง หนึ่ง เจ็บแน่นหน้าอก หนึ่ง เจ็บแน่นหน้าอก สอง แน่นเหมือนมีอะไรมาทับ สาม ท่านทำอะไรไม่ได้เลยขณะที่ท่านเกิดอาการนะครับ นี่คือโอกาสรอดนะครับ โอกาสรอดภาพมันไม่ค่อยชัดนะ ทุกๆหนึ่งนาทีจะหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งนาทีจะหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเวลาสี่นาทีปุ๊บเหลือหกสิบ พอเลยไปห้านาทีปุ๊บเหลือห้าสิบ ท่านเคยได้ยินคำว่าห้าสิบ ห้าสิบไหมครับ เวลาไปหาหมอหมอบอกห้าสิบ ห้าสิบ เคยมีเคสไหนรอดไหมครับที่หมอบอกว่าห้าสิบ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเวลาคนไข้หมดสติเราจะไม่ให้ถึงนาทีที่ห้านะครับ สี่นาทีเราก็ทำการช่วยชีวิตได้แล้วนะครับ อ่ะ เวลาจะช่วยชีวิตนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัย ฝึกการ ซี พี อาร์ วันนี้เสร็จแล้วอุบัติเหตุชนกันหน้า หน้าที่ทำงานเราไม่ใช่บุ่มบามวิ่งลงไปช่วยนะครับ เดี๋ยวมันจะเหยียบเราเป็นคนที่คนที่สองคนที่สามนะครับงั้นความปลอดภัยสำคัญอันดับหนึ่งนะครับ เจอเพื่อนเราทำงานไฟฟ้า ไฟฟ้าช็อตไปจับดึงได้เลยไหมครับ ไม่ได้เนาะต้องเอาอะไรเขี่ยออกก่อนนะครับงั้นความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับอ่ะเมื่อปลอดภัยแล้วนะครับ เราก็ทำการปลุกครับ วิธีการปลุกที่ดูไม่อนาจารไม่ไม่อุบาทไม่ผิดธรรมชาติ ก็คือการตบที่ไหล่ ไม่ตบที่หน้า ไม่เขย่าตัว ไม่เขย่าคอ ไม่เขย่าหัวนะครับ ตบที่ไหล่สองข้าง จะตบกี่ครั้งก็ได้ครับ ตบหวังผลว่าเราปลุกแล้วเขาจะตื่น ไม่ใช่ว่า เฮ้ย คุณ คุณ แบบนี้บางครั้งก็ไม่ตื่นนะครับโอเค เมื่อปลุกเสร็จรู้ว่าไม่หือไม่อือทำคนเดียวเลยไหมครับ ทำได้ก็ทำ ทำได้ก็ทำนะครับ แต่แนะนำให้เรียกคนอื่นมาช่วยด้วย อย่างน้อยเราก็มีพยานนะครับ อย่างน้อยเราก็มีพยาน และมีคนมาช่วยเปลี่ยน เพราะการช่วยชีวิตมันโคตรเหนื่อยเลยครับ มันโคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยมากจริงๆจะบอกให้ เวลาเราตกใจเราปั๊มไปด้วยความ มันในในการตกใจอะดรีนาลีนมันหลั่ง สักพักหนึ่งไม่เกินหนึ่งนาทีพักอะดรีนาลีนมันหาย เอาแล้วคราวนี้ปากก็เริ่มซีดแล้ว ปากเหนียวริมฝีปากเหนียวแล้วหันหน้าหันซ้ายหันขวาไปหาคนมาช่วย ลุกวิ่งได้ไหมครับคราวนี้วิ่งไม่ได้แล้วเหนื่อยแล้วนะครับอ่ะโอเคปลุกไม่ตื่นไม่หือไม่อือเรียกคนมาช่วยก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าตำราบางเล่มเขาก็บอกว่าห้ามทิ้งคนไข้จำเป็นก็ต้องทิ้งนะครับ เราปั๊มคนเดียวไม่ได้ วิธีการตะโกนเรียกนะครับ คือทั้งประเทศนะมั้ง ให้พูดเป็น wording เดียวกันหมดเลยนะครับ ช่วยด้วยช่วยด้วย คือขอความช่วยเหลือ มีคนหมดสติบอกไปชัดๆว่าหมดสติ ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้า ให้เอาเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย เวลาโทรไปก็เหมือนกันครับ เวลาโทรไปโรงพยาบาล บรรทัดที่สองมีคนหมดสติ จะเป็น wording ที่เขาปล่อยรถที่พร้อมทุกอย่างออกมาให้เรา เวลาเขาถามนะครับ เวลาเขาถาม wording เดียวกันทั้งประเทศ เวลาเราโทรหนึ่งหกเก้าเขาจะถามเราดังนี้นะครับ ก็รีบให้ตอบให้เสร็จซะเขาจะได้รีบมานะครับ เกิดเหตุอะไร เกิดที่ไหน ผู้ป่วยกี่คน เสร็จแล้วก้มลงดูว่าหายใจไหม ภายในเวลาสิบวินาที ถ้าหายใจก็ไม่ปั๊ม ถ้าไม่หายใจก็ปั๊ม ถ้าดูแล้วไม่มั่นใจว่าหายใจหรือไม่หายใจก็ให้ปั๊มเลยครับ อันนี้ประเมินการหายใจนะครับ วิดีโอมันไม่เห็นไม่ชัดเนาะ เห็นเหมือนเขาตื่นไหมครับ สักครู่นะครับ อันนี้นิ่งนะ
เอ ดี มีแต่ว่ายกเครื่องหมดเลยทั้งไอ้ชมรมทั้งไอ้นี้
เวลาจะปั๊มนะครับ ต้องอยู่บนพื้นราบแข็ง พื้นราบแข็ง บนโซฟานุ่มๆ บนเบาะรถนุ่มๆ บนเตียงนอนนุ่มๆ ปั๊มไม่ได้นะครับ เมื่อครบสติต้องเอามาวางบนพื้นราบแข็ง แล้วก็ปั๊มบนพื้นราบแข็ง ปั๊มด้วยมือก็ได้ ปั๊มด้วยเท้าก็ได้ ทำได้ทั้งคู่ นะครับสำคัญคือตำแหน่งที่ปั๊ม การกดหน้าอกนะครับเราก็จะวางมือแบบนี้ นะ นั่งปั๊มด้านข้างก็ได้ ค่อมปั๊มก็ได้ ตำแหน่งในการวางมือสำคัญมากครับตำแหน่งในการวางมือเส้นตรงร่องเนี่ยจากนี่จนถึงลิ้นปี่นะครับจกเจอลิ้นปี่ตัวเองไหมครับ จากนี่จนถึงลิ้นปี่เราจะมีกระดูกชิ้นหนึ่งใหญ่เท่าแขนเราเนี่ยครับเรียกว่ากระดูกกลางหน้าอก ถ้าเลาะเนื้อเลาะหนังออกจะเป็นแบบนี้ตำแหน่งที่เรากดก็ประมาณนี้นะครับซี่โครงมันจะยุบลงไปพร้อมกันทั้งหมด นะครับพร้อมกับกระดูกกลางหน้าอก อ่ะเวลาปั๊มเห็นไหมครับแขนตรง ดิ่งเลยเป็นท่อนไม้เลยมันจะทำให้เราไม่เหนื่อย ถ้าแขนเราไม่ตรงปุ๊บปั๊มไปแป๊บเดียวมันจะเหนื่อยครับ มันจะเหนื่อยเพราะแขนเราเป็นโชค ทำให้เราต้องโชก มากขึ้นกว่าหน้าอกมันจะยุบลงไปได้ การกดหน้าอกที่ไม่ถูกต้อง นั่งไกลๆโก่งไกลๆ เวลาโก่งโค้งปวดบั้นเอวทุกเรื่องครับถ้าโก่งจะปวดบั้นเอว แขนงอจะทำให้เหนื่อยและปั๊มไม่มีประสิทธิภาพกว่าจะยุบลงไปสองนิ้วได้ต้องออกแรงเยอะมากเพราะฉะนั้นอย่าโก่ง อย่า งอแค่นี้เองวิธีการปั๊มไม่ยากลูกผมหกขวบยังทำได้เลย ยกแขนขึ้นจากหน้าอกกระแทกปึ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 ก ประสิทธิภาพไม่ดีและมีโอกาสซี่โครงหักได้ นะครับสามอย่างที่ไม่ควรทำหนึ่งคือโก่งสองคืองอสามคือยกกระแทก กดให้ลึกสองนิ้วกดด้วยความเร็วร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้งอย่าหยุด บ่อย อันนี้เป็นทฤษฎีนะครับเวลาเราปั๊มสองนิ้วเอาไม้บรรทัดไหมไม่มีใครพกไม้บรรทัดเพราะฉะนั้นไม่ต้องวัดวันนี้พยายามปั๊มลงไปให้ได้ลึกมันลึกไม่ได้กว่านี้หรอกครับอย่ากระแทกมันก็ไม่ลึกเกินสามนิ้วไม่ลึกเกิน สองจุดสี่ นิ้วแล้วนะครับความเร็วร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีมีเพลงครับสุขกันเธอเรา เสาไปทำไมหรือไม่งั้นก็ช้างก็ได้ครับปั๊มไปร้องเพลงช้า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 งน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าใช้เวลาซ้อมครับเวลาทำจริงอย่าร้อง การช่วยหายใจถ้าท่านจะช่วยถ้าท่านจะช่วยหายใจนะครับ ก็ใช้การปั๊มสามสิบครั้งแล้วก็หยุด แล้วค่อยทำการช่วยหายใจด้วยวิธีการเป่าปากหรืออุปกรณ์ที่ท่านมี สามสิบครั้งเป่าสองครั้งสามสิบครั้งเป่าสองครั้งไปเรื่อยๆจนครบสองนาทีท่านก็หยุดประเมินว่าเขาฟื้นหรือยังถ้าไม่ฟื้นก็ปั๊มต่อแล้วก็เป่าต่อแต่ถ้าหากว่าท่าน ไม่ เมื่อกี้เรื่องอธิบายด้านบนถ้ามีอุปกรณ์ถ้ามีใจอยากจะเป่าถ้าได้รับการฝึกท่านต้องมีครบสามอย่างนะครับ ถ้าไม่ครบทั้งสามอย่างไม่ต้องตัดสินใจครับมันจะทำให้ช้า การเปิดทางเดินหายใจทำไมต้องเปิด เวลาคนไข้หมดสติในท่านอนหงายนะครับ ถึงแม้เขาหมดสติในท่านอนคว่ำเราจะช่วยเราก็ต้องหงายเขาขึ้นมาถูกต้องไหมครับ จะไม่ช่วยในท่านอนคว่ำนะครับ พอเวลาเราหงายขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมครับ ลิ้นมันจะตก มันจะตกลงไปอุดทางเดินหายใจ เวลาเรากดหน้าอกเนี่ยลมมันจะไม่เข้าไม่ออก วิธีการ กดหน้าผากเชยคาง กดหน้าผาก เชยคางขึ้นทางเดินหายใจเปิด เวลาเราทำการกดหน้าอกลมมันจะวิ่งเข้าวิ่งออกเอง ไม่ต้องเป่าก็ได้ กดหน้าผากเชยคาง ถ้าจะเป่าแล้วก็บีบจมูก ถ้าไม่บีบจมูก เราเป่าเข้าปากลมมันออกจมูกมาโดนหน้าเรานะครับ ถ้าจะเป่านะ กดหน้าผากเชยคางบีบจมูกแล้วค่อยเป่า สุดท้ายแล้วครับ เรื่องของการปั๊มหน้าอกนะครับ เมื่อไหร่หยุด เราจะหยุดดังนี้ครับ หนึ่ง หน่วยแพทย์ฉุกเฉินมาถึง สอง คือแพทย์สั่งให้หยุด สาม แพทย์ไม่ได้สั่งแต่เราเหนื่อยมากนะ ขอหยุดหยุดเถอะ นะครับ สี่ คือ มีสัญญาณการมีชีวิต เมื่อไหร่ที่แขนขาขยับกลืนน้ำลายไอจามเลิก ดูอีกทีหนึ่งถ้าเงียบไปเมื่อไหร่ก็ทำการปั๊ม ถ้าฟื้นแล้วก็จัดอยู่ในท่าพักฟื้น ขั้นตอนมันมีมากเยอะมากครับ จับแขนขึ้นเอามาพาดที่แก้มแล้วก็จับตะแคงปุ๊บ ไปท่าสุดท้ายเลยครับ เอาให้อยู่ในท่านี้ นะครับ เอาให้อยู่ในท่านี้